มูลค่านะครับที่ต้องใช้เงินซื้อมานั้นนะครับบอกเลยว่านะครับอาจสูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวครับซึ่งนะครับประเมินไว้ก็คงไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทหรอกสำหรับชุดนี้นะครับสวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรือวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเอาเหรียญที่ผมเพิ่งซื้อมานี้ให้ทุกท่านได้มาชมกันครับ ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ สำหรับเหรียญที่ผมเพิ่งซื้อมานี้นะครับต้องบอกว่านะครับนะผมซื้อมามูลค่ากว่า 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับคือเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ผมเคยนะครับได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยครับสำหรับเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยนั้นนะครับมีหลายชนิดราคานะครับเริ่มตั้งแต่เหรียญ2บาทนะครับแล้วก็มีเหรียญ10บาท10บาทขัดเงา600 บาทแล้วก็600 บาทขัดเงาครับซึ่งนะต้องบอกเลยว่านะครับเป็นชุดที่นักสะสมนั้นนิยมมากครับผมก็พยายามที่จะตามเก็บนะให้ครบเซตครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าผมตามเก็บครบเซตนั้นมูลค่านะครับที่ต้องใช้เงินซื้อมานั้นนะครับบอกเลยว่านะครับอาจสูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวครับซึ่งนะครับประเมินไว้ก็คงไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทหรอกสำหรับชุดนี้นะครับแต่นะครับล่าสุดก็ผมก็ได้ชุดนี้มาเก็บก่อนนะครับมูลค่า 30,000 บาทครับถามว่า 30,000 บาทนั้นทำไมถึงแพงนะครับผมต้องเล่าก่อนว่าชุดที่ผมได้มานี้นะครับเหรียญ2บาทนั้นนะฮะจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ราวๆประมาณ3ล้านเหรียญครับซึ่งนะการผลิต3ล้านเหรียญนั้นราคาไม่ได้สูงครับเล่นกันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 30-40 บาท หรือช่วงหนึ่งนะครับเคยขึ้นไปสูงถึงเหรียญหนึ่งประมาณนะฮะ100 กว่าบาทเลยทีเดียวครับแต่ปัจจุบันครับเหรียญนี้นะฮะราคาแค่ประมาณ 30-40 บาทเท่านั้นต่อมาคือเหรียญ10ครับเหรียญ10นี้นะฮะจำนวนการผลิตนะฮะค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับเพราะว่านะผลิตถึง 200,000 เหรียญครับแต่ 200,000 เหรียญนั้นนะผมเชื่อว่านะครับไม่เพียงพอต่อนักสะสมในประเทศหรอกเอาง่ายๆนะครับนะถ้านักสะสมมีประมาณ1ล้านคนนะฮะแน่นอนว่านะเหรียญนี้นะครับยังมีอีกประมาณ 800,000 คนที่จับไม่ได้ครับเพราะผลิตแค่ 200,000 เหรียญเท่านั้นครับราคาที่เล่นกันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ราวๆนะครับนะไม่เกิน400 บาทครับเพราะฉะนั้น2เหรียญที่ผมพูดมานี้นะครับเหรียญ2บาทกับนะเหรียญ10 บาทนั้นนะฮะจะอยู่ราวๆนะฮะประมาณนะฮะ400 40 บาท แต่ตัวที่มีราคานั้นครับคือเหรียญนี้ครับ นี่คือเหรียญ10นะครับแต่ไม่ธรรมดาครับเหรียญ10เจ้าฟ้านักวิจัยนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เราเรียกว่ารุ่นขัดเงานั่นเองครับรุ่นขัดเงานั้นนะครับจำนวนการผลิตนั้นจะน้อยมากครับเพียงแค่ 1,000 กับอีก 80 เหรียญนั่นหมายความว่าผมตอนนี้คือหนึ่งในนักสะสมที่มีเหรียญระดับ rare item มีจำนวนเพียงแค่1,000 กับอีก 80 เหรียญเท่านั้น และเหรียญนี้นะครับราคาเล่นกันนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 30,000 ถึง 35,000 บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆนะครับถ้าเป็นสภาพที่นะครับนะบางคนเอานิ้วเข้าไปแย่เอานิ้วไปจับเล่นข้างในแล้วเหรียญปัดเงา ไม่เหลือค่าเลยนะฮะหดหวบต่ำกว่าครึ่งเลยทีเดียวถ้าใครมีแบบนี้นะครับนะฮะก็นะฮะรักษาให้ดีแล้วกันสำหรับเหรียญปัดเงาครับใครมีแบบนี้อยากลองขายนะครับนะเสนอร้านปาหนันมาได้นะครับผมก็นะขอนะฮะลดราคาก่อนแล้วกันเพราะว่าเหรียญนี้นะชุดนี้ที่ผมได้มาผมเอามาเก็บเลยยอมซื้อเลยครับถึง 30,000 บาทชุดต่อไปนะฮะก็คงต้องเอามาขายนะฮะใครมีนะฮะอยากขายผมขอยืนยันว่าผมให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวครับใครอยากขายนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ใครถนัดทาง LINE นะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง LINE ของเราก็ได้นะครับ ID LINE ของเรานะครับคือ @ปาหนัน888 หรือไม่เข้าใจยังไงครับก็โทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง 054-067-303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ